สวัสดีนะครับ กลับมากับโปรเจกต์ Black Ops อีก Black Ops อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่เวฟเก้าเพื่อมาชมการอัปเกรดกันอย่างเต็มๆนะฮะ ตอนนี้ผมทิ้งมอนไว้ตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนละ ลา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  โอเล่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  อันนี้เราก็มาซ่อมประตูเพิ่มแต้มรอกันนะครับ รอมอนมา อันนี้จะเป็นการอย่างที่บอกนะฮะก็คืออัปเกรดนะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่มีมีดเลย ไม่ได้ซื้อมีดเลยนะฮะ แต่ก็ยังรอดมาได้ ถือว่าฟุกดีเหมือนกัน เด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 อยู่ในเนี่ย อยู่ในเนี่ย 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 อยู่ในเนี่ยโอเลอยู่นู่น โอ้ my god มาแล้ว นี่นี่ โอเลเด โอเลเด เอ็ม พี ไฟ โอ้ my god
This is lighter than a feather, but more than twice as deadly.
โอ้ วันนี้เราจะมาอัปเกรดเอ่อปืนพกกันนะฮะ โอเล โอเล
You had an unhappy ending.
โมเลโมโนโซนาเรนอย
<laughs>
วันนี้จะมาอัปเกรดปืนพกกันนะฮะ ดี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  โอ้ โอ้ ว้าว นี่ครับอัปเกรดห้า พัน
I will honor this machine
เอาสมานอ
by slaying many.
โอเล
Now with more honor.
นี่ ปืนพกชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะเออ เออ โอ้ซื้ออ่ะ โอเลตึม โอเลตึมโอเลตึมโอเลตึม ครั้งแรกจะนานเป็นพิเศษนะฮะ โอเลตึมโอเลตึม
You all kneel before the Emperor.
Hello Sky, how are you? Come back to
I will rid the earth of this plague.
Call of Duty Project Doom. Ole somebody guy. Dim ba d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 im.
They have taken care of the cholera.
Oh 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 oh.
No tomorrow for you.
What is our no? Why? How are you? Come back to Oh oh oh. โอ้มาหลังเหรอ อืมให้ตายเฮ้ย โอเล่ โอ เล่โอเล่โอเล่โอเล่
You lack courage. There is no victory,
โอเล่
only death.
ว้าวว้าวโอ้ โอ้ โอเล่โดซันนาโอลา ซันนา
The light of a thousand suns, purify your soul.
โอ้โหโห Hello Sky.
นี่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  ไปตรงกลางดีกว่า wave สิบเอ็ดแล้วเออรอสเนโนเน โอเล่โอเล่ โอเล่ตึม ฮัลโหล โอเล่สามพันแพงชิบหายเลย เต้เน่เต้เน่ เอเน่ สีเขียวนี่จะทำให้เอ่อ จึ้งจึ้งจึ้ง
Fist of the Emperor!
ดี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 
You all kneel before the Emperor!
โอ้ โอเล่โอเล่โอ้โอ้โอ้ตายเลย ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ
Explode with honor!
โอเล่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  โอเล่โอเล่
You die!
โอ้ยูได้กูตายใช่กูตาย
I have fallen into darkness!
โอ้ตายตัวปืนตัวเองสุดยอด game over อันนี้บอกแล้วนะฮะเล่นกันสนุกสนุกแล้วก็เล่นเอ่อเพื่อให้รู้นะครับว่าอัปเกรดจากปืนพกเนี่ยมันจะกลายเป็นปืนสองกระบอกแล้วก็ระเบิดด้วยนะฮะดีมากเพราะงั้นปืนพกเนี่ยเก็บไว้ตั้งแต่ จากเริ่มเกมเนี่ยเก็บเอาไว้เลยนะฮะอย่าได้ทิ้งเป็นอันขาด ซับไก แปลว่าอะไรวะ